อ่าสวัสดีครับ ผมนายแพทย์กรเอกตันเถียรนะครับ หรือเรียกว่าหมอตุลวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยถ้าเราพูดกันตรงๆ มันคือสารเติมเต็ม ประเด็นคือสารเติมเต็มเนี่ยมันมีหลายชนิด แต่โดยทั่วไปที่ในวงการแพทย์เราใช้กันเนี่ยจะใช้เป็นตัว เอช เอ หรือเรียกว่า Hyaluronic Acid ไอตัว เอช เอ เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สารแปลกปลอม มันเป็นสารตามธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งในร่างกายเราอ่ะมีมีทุกคน แต่มันจะลดลงเรื่อยๆตามอายุ ซึ่งพอมันลดลงเรื่อยๆเนี่ยมันเลยเกิดปัญหาว่าเรามีร่องใต้ตา เรามีร่องแก้ม หน้าเราดูเหี่ยวย่น ย้อย คล้อย ผิวไม่ได้ดูเต่งตึงเหมือนวัยรุ่น คือปัญหาทำให้เดี๋ยวนี้ในวงการการแพทย์ผิวหนังเนี่ยเราก็เลยคิดค้นสารขึ้นมาตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอช เอ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะเอามาฉีดก็คือฟิลเลอร์นะครับถามว่าอันตรายไหม เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็มีแต่ข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นสารแปลกปลอม มันฉีดแล้วมันห้อยมันย้อย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ฟิลเลอร์ที่มีมาตรฐานเป็นของแท้มีอย.แล้วก็ถูกหลักวิชาการในการฉีดเนี่ยความปลอดภัยค่อนข้างสูงถึงสูงมาก เดี๋ยววันนี้ไม่ได้พูดอย่างเดียวหมอจะสาธิตด้วย เดี๋ยวหมอจะสาธิตว่าฟิลเลอร์เนี่ยจริงๆมันเป็นยังไง อ่าอันนี้ฟิลเลอร์นะครับนะเนี่ยเป็นฟิลเลอร์ของแท้นะครับ วันนี้เดี๋ยวหมอจะสาธิตให้ดูว่าเนื้อฟิลเลอร์มันเป็นยังไง สังเกตนะมันสีขาวๆนะครับอ่าลองดูนะ จะค่อยๆฉีด เห็นไหมค่อยๆไหลออกมาเป็นหยดนะครับ เป็นหยดละ โอเค เห็นไหมครับ เนื้อจะคล้ายๆเจลนะ เดี๋ยวหมอทำการบี้ให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นฟิลเลอร์เนื้ออ่อนนี่คือ เอช เอ เป็น Hyaluronic Acid นะครับ เห็นไหมบี้ปุ๊บ อืม เห็นไหม เนี่ยคือคือ เอช เอ นะครับฟิลเลอร์ ลักษณะจะคล้ายๆเจล เนี่ย ตัวเนี้ยถามว่าความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่ามันคือสารธรรมชาติ ในหน้าของคนเราทุกคนมีอยู่แล้วแบบเนี้ย เรามีอยู่แล้ว ลองจับหน้าตัวเองดู มันจะเด้งๆดึงๆนะครับพอพอเราเติมไปตรงนี้เข้าไปเราจะสังเกตอะตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะ ไปผสมปนเปกับเนื้อเรานะครับ แล้วมันจะคล้ายๆเป็นพวกคอลลาเจนตัวหนึ่งเห็นไหม เหลวเชียว ฉะนั้นที่คำถามว่าฉีดแล้วเป็นก้อนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราฉีดได้ถูกต้องถูกหลักเนี่ยจริงๆกับก้อนแทบไม่มีเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วฟิลเลอร์เป็นยังไงนะครับ ต่อไปหมอจะมาพูดว่าแล้วฟิลเลอร์เนี่ยใช้แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง เริ่มจากใต้ตา ต่อไปก็จะเป็นร่องแก้ม ร่องแก้มก็แก้ได้ด้วยฟิลเลอร์ ส่วนขมับ ปากก็ทำได้นะครับหลังฉีดก่อนฉีดเนี่ยมันจะเป็นการปรับโครงหน้าได้ทำให้คนไข้เนี่ยสวยขึ้น หรือแก้ปัญหาความดูมีอายุ เราจะทำให้หน้าคนไข้เนี่ยดูเด็กขึ้นนะครับสวยขึ้น ฉะนั้นฟิลเลอร์เนี่ยมันทำอะไรได้มากกว่าการเติมเต็ม มันแก้โครงสร้างได้ด้วย ปรับรูปหน้าได้ หากใครที่สนใจที่จะฉีดฟิลเลอร์ หรืออยากจะเข้ามาปรึกษาก่อนเนี่ยติดต่อมาที่ inbox หรือเพจ หรือ ไลน์ ของ Persona Clinic ได้เลยนะครับ